กรอบแว่นตาที่ทำจากไม้นะคะกำลังเป็นแฟชั่นที่ได้รับความนิยมมากขึ้นเรื่อยๆค่ะโดยเฉพาะกรอบแว่นตาไม้ที่มาจากประเทศตูนิเซียที่สามารถส่งออกไปขายได้ในหลายประเทศทั่วโลกค่ะ บริษัทวาเคเป็นบริษัทแรกและก็เป็นบริษัทเดียวในประเทศตูนิเซียนะคะที่บุกเบิกการผลิตกรอบแว่นตาที่ทำจากไม้นี่เป็นแฟชั่นที่กำลังได้รับความนิยมมากขึ้นเรื่อยๆบริษัทวาเคนั้นก่อตั้งเมื่อปี 2557 ปัจจุบันมีคนงานทั้งหมด 11 คน แล้วก็มีแผนที่จะเพิ่มคนงานเป็น 2 เท่าในช่วงปลายปีนี้ หลังจากที่ผลิตภัณฑ์กรอบแว่นตาไม้ของบริษัทได้รับความนิยม สามารถส่งออกไปขายได้ในหลายประเทศทั่วโลก รวมถึงที่ฝรั่งเศส แคนาดา โมร็อกโก ออสเตรีย และก็บัลแกเรียค่ะ นอกจากนี้ก็ยังมีแผนที่จะเพิ่มการส่งออกไปยังประเทศใหม่ๆ เพิ่มขึ้นอีก 5 ประเทศในอีกไม่กี่ปีนี้ ความสำเร็จของบริษัทวาเคเกิดจากความคิดสร้างสรรค์และก็แรงบันดาลใจของอดัมจาเบอร์ หนุ่มนักบัญชีวัย 27 ปี และซูไลเมนโกเบล นักออกแบบอุตสาหกรรมที่เป็นเพื่อนสนิท ทั้งคู่มีแนวคิดสนุกๆที่จะทำแว่นตาจากไม้ ก่อนที่จะสานความฝันให้เป็นความจริง กรอบแว่นของบริษัทวาเคนั้นทำขึ้นจากไม้ 5 ชนิดนะคะ เริ่มด้วยไม้บีชที่ใช้ทำเป็นโครงด้านใน เนื่องจากขึ้นรูปได้ง่ายแล้วก็แข็งแรงส่วนชั้นนอกของตัวกรอบนะคะ ก็จะใช้ไม้เวงก้า ไม้ประดู่ ไม้บูบินก้า แล้วก็ไม้วอลนัทค่ะ ซึ่งไม้เหล่านี้นั้นก็นำเข้ามาจากทวีปแอฟริกา